แอมก็ขอกราบสวัสดีพิษรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะครับ หรือสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกูพูดอะไรวะเนี่ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดตอนอยู่เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนนะคุณผู้ชมนะครับผมโต้รุ่งยันวางนะคุณผู้ชมนะครับผมช่วงนี้สายเขียวมันดีเนาะกำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ มันจบไปเลย สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดนะครับ นั่นคือว่าอัปเดตคริสต์มาสที่เราจะมาถึงในวันนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้จะมาถึงในวันนี้ดิ นะครับคือ spoil ที่ผมจะมาลงในวันนี้ให้ดูนะครับ คือบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ แล้วก็วันที่เราอัดอยู่นี้นะครับ เป็นวันเกี่ยวกับคริสต์มาสด้วยนั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า Merry Christmas ทุกคนด้วยนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคนะครับ วันคริสต์มาสทั้งทีเนี่ยนะครับ ผมว่า Blox Fruits เนี่ยนะครับ น่าจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเราอย่างแน่นอนภายในวันนี้ แต่ผมคิดว่าคริสต์มาสของ Blox Fruits เนี่ยอาจจะมาภายในอีกไม่กี่วันนี้นะคุณผู้ชมนะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าโอเคเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยมันจะมาอีกไม่กี่วันนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ไหนๆวันที่ 25 ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันคริสต์มาสทั้งทีเราก็จะมาบอก spoil เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดเลยที่ผมรู้นะตอนนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเท่ขนาดไหนนะคุณผู้ชม ผมจะเริ่มต้นจากนี้เลยครับ คือซานตาเนียเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับเกาะนะคุณผู้ชมโอเคนะครับอันนี้เป็น Winter is coming ที่เขาโพสนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับ Blox Fruits นะคุณผู้ชม ซึ่งนี่เป็นเกาะใหม่และคุณดูเกาะดิแบบ look เป็นแบบ look good อะคือแบบโอเคนะครับ ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบธีมคริสต์มาสอะคือมีลูกกวาดมีดาวแบบหิมะอะ <laughs> ซึ่งดูกูดูเนี่ยยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเนี่ย มันมีแบบ accessory ในเกาะคือเพียบแบบเยอะ เยอะชิบ เยอะจนแบบไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมนะครับ คือแบบที่เราเห็นเนี่ยคือแบบมี accessory เกาะเยอะมากนะครับ ซึ่งก็เป็นเกาะที่ดูสวยแล้วก็มีสีสันดีนะคุณผู้ชมนะครับ ผมบอกเลยว่าสีสันเต็มแน่นอนอันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า coming soon คือแบบเร็วเร็วๆนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับ โดยเนี่ยโพสต์ไว้โดย RIP หน้านะคุณผู้ชมนะครับ โอเค ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเป็น RIP หน้า skill ผลอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหลายคนเดากันแน่นอนเลยนะครับ มีผลเดียวเท่านั้น มันคือผล snow นั่นเอง คือดูออกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของเป็นเกล็ดหิมะเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ มีตามอากาศที่เราเห็นในรูปนี้เนี่ย ชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งคงจะไม่ใช่ผลอื่นแน่นอน เป็นผลหิมะแน่นอน 100%ขอการันตีเลยว่าผลหิมะแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับผมและขอต่อกับอันนี้นิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับ นี่เลยนะครับของซีโอลิสเนี่ยซีโอลิสเป็นคนตัดต่อเกี่ยวกับเรื่องของ Blox Fruits ในคลิปวิดีโอของช่องเกมเมอร์โรบอทเขาบอกว่า New Bloxfruit video is gonna be cool stay tuned นะคุณผู้ชมนะครับเขาบอกว่าประมาณแบบ เอ้ย มันจะมีวิดีโอใหม่ของ Bloxfruit เนี่ยลงในเร็วนี้นะเว้ย แบบติดตามรอได้เลยนะครับ คือมันเกี่ยวกับคริสต์มาสแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันมีอีโมจิแล้วก็แบบความ cool เท่ๆของคริสต์มาสอะไรมานี้นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าจะมีวิดีโอใหม่ให้เราดูในช่อง Gamer Robot ในเร็วนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับอัปเดตคริสต์มาสเนี่ยเป็นอัปเดตที่ผมตั้งตารอมากเลยนะครับเกี่ยวกับอัปเดตนี้เพราะว่ามันจะเป็นอัปเดตที่น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า Blox Fruits อย่างที่รู้กันดีก็จะคริสต์มาสเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับในปีที่ผ่านมาแต่ว่าหวังว่าปีนี้เนี่ยจะดีกว่าเดิมเยอะนะคุณผู้ชมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะครับขอให้ทุกคนลาไปก่อนถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับฝากใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะขอบคุณมากเลยสำหรับคลิปนี้โอเคสำหรับคลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าไปนอนละ ง่วง